พูดเรื่องหน้าตามาก่อนแสดงว่าฝีมืออาจจะเป็นรองใช่ไหมคะ
โอ้ย
อาจจะไม่ค่อย พูดยังไงดีดูทรงแล้วมันน่าจะไม่ต้องใช้ฝีมือเยอะ อันนี้คือเรียกมาคือดูมีทรงมีอะไรเนาะดูผู้หญิงเยอะดีอันนี้มีอะไรหรือเปล่า
ถ้าพูดตรงๆก็อาจจะมีค่ะ
มีอะไรเหรอคะไหนพูดหน่อยสิ
ก็เห็นบอกว่าหน้าตาดีหน้าตาก็เราอาจจะดีเหมือนกันแต่อยากรู้ว่าฝีมือจะดีหรือเปล่าอะค่ะ
พูดยากจัง ลองดูหน่อยไหมล่ะ
โอ้
ก็ได้นะคะไม่ติดนะ
แต่อย่างแรกเลยอันนี้
โอ้
ทำมาจากไหนคะอยู่ๆมาเรียก
เนี่ย
งง
มาเที่ยวค่ะพาน้องๆมาเดินเที่ยวก็เลยแบบว่าเห็นมายืนตรงนี้พอดีเมื่อกี้เต้นแล้วเห็นชุดสีแดงๆยืนอยู่ข้างบน หันหน้าเข้ามามองพอดีค่ะสบตาพอดีเลยแบบว่า เลยคิดว่าน่าจะ คุยกับแก๊งนี้ก่อนดีกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะ
คุยยังไงดีครับคุยยังไงดี
แต่เมื่อกี้เหมือนฝั่ง
จะไปเก็บรถกาลาดนะครับจอดอะไรกันเนี่ย
ใช่ไหมขับรถโดยสาร
ขับรถโดยสาร
ใช่ค่ะนี่จงใจชน
ไอหมูมึงขับรถ
ไม่ได้จงใจครับเดินไปขอโทษแล้วแต่พี่ก็ไม่รับคำขอโทษหนู
บางบอลว่ะบางบอล
เงินสดเท่านั้นนะคะ
โอ้ไม่มีนะครับ
ไอหมูมึงทำอะไร
เข้ามา
มาเที่ยวเฉย
ไป50 ทีมึงมา50 ที
เขาชนอ่ะแม่
หรอ
ไอหมูโคตรสน
นะเขาเหมือนมาเที่ยวเนาะดูน่าจะไม่ค่อยมีเงิน
โอ้โห
ยังไงดีล่ะ น้องนี่เจ็บอะ
เงินอาจจะสู้ไม่ได้แต่ว่าฝีมืออาจจะสู้ได้นะคะ
โอ้มันต้องลองกันแล้วทั้งนั้นน่ะ
เลิศเนาะชอบจังเลย
จังหวะนี้เนี่ยซาบูฟองฟอด
เสียงใครวะ
หน้ากาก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 เนี่ย
มันต้องลองชิมฝีมือกันหน่อย
พี่คะแก๊งใหม่มาเขย่าถึงที่ไม่เอาแบบรองเท้าตบปากเลยเหรอคะ
ได้เหรอคะเนี่ย
นี่มัน
ไม่ติดนะคะ
สบู่ดีเจฟองฟอด
เดี๋ยวก้มหยิบให้เลยลองดูไหมล่ะน้องนี่เจ็บด้วยสิไม่ค่อยอยากได้เงินนะคะ
มีโปรเทคนะ
อยากดูว่าจะเก่งเหมือนปากไหมอะค่ะ
แล้วลองไหมล่ะคะ
รออะไรสกาเลต
อันนี้ปกติว่างเล่นทุกวันไหมคะ
เฮ้ยงานเปิด
เฮ้ยหลบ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 คนไทยหลบคนไทยหลบ
ว่างไหม
คนไทยหลบคนไทยหลบ
อะไรสกาเลต
คนไทยหลบคนไทยหลบคนไทยหลบ
ว่างไหมไม่รู้แต่ ลองดู
คนไทยหลบคนไทยหลบคนไทยหลบ
โอ้โอ้ชิต
สวยสวยจัดสวยโอ้สวย
เอางี้นะ ถ้าจะมาเที่ยวอ่ะ ถ้าจะมาเที่ยวแล้วมาเลิศๆแบบเนี้ยก็ลองดูหน่อยก็ได้
รถระเบิดรถระเบิดขยับรถด่วนครับ
มาเที่ยวได้นะครับ
มาเที่ยวเราก็ต้องมาให้ถึงด้วยอะเนาะก็ลองมาดูกันหน่อยละกัน
ดีแล้วครับอย่างนี้แหละเรียกว่ามาถึงที่
อย่างชอบไอ้เหี้ยพี่หนูชอบไหมครับ
ใช่ครับ
คุณดูชอบไหมผู้หญิงตีกันเนี่ยพี่หนูไม่ชอบนะพี่หนูเป็นผู้หญิงอะ
ไม่รู้
น้องเอาเขาขึ้นมาคุยหน่อย
แก๊งผู้หญิงซัดกันอ่ะ
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ไอ้ดอกว่า
งั้นอันนี้ ถ้าอยากเล่นด้วยกันไหมคะ
ได้นะคะ วันไหนดีล่ะ ลองเสนอมาเลยเผื่อจะสนองได้
ปกติสะดวกวันไหนบ้างคะลอง
แก๊งเพิ่งมาหรือเปล่าครับ ผมไม่แน่ใจเลย
หรือลองไปคุยกันหน้าสภาไหมคะ ถ้างั้น
ก็ดีนะคะ ไม่ต้องพูดล่ำนำเพลง
ได้ครับงั้นเจอหน้าสภาเลยครับ
แต่เสียงคนเสียง
ไปดีกว่า
เสียง MK Queen เหมือนไอ้นี่เลยครับ
อย่าลืม
อะไรวะครับ
รถ
ครับทุกคน
บางบอลทำอะไรครับบางบอล สวัสดีครับบางบอล
สวัสดีครับเฮียสวัสดีครับ
ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้อยู่ไหน
ก็ยืนดูอยู่เห็นเขาบอกเชิญไปเล่นอะไรก็ไม่รู้แล้วกูก็กำลังยืนแล้วเขาฆ่ากันแล้วเนี่ย เออดีว่ะเฮ้ย
ไปไหนเนี่ย
ไอชินมีอะไรชิน
ไอ้คิน
86ไหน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 อ่ะเย้
ทำไมอ่ะมันอยู่นี่
ขึ้นเลยเพื่อนอะไรอะไรครับ
อันนี้ยังไม่ได้ปรับ
ไปสภาเหรอ
อะไรครับคุณผู้หญิง
บับเดือดกว่าผู้ชายอีกโอ้โหชีตแต่เสียงเขาเสียง MK Queen เหมือนไอ้นี่เลยนะ เหมือนคนเล่นไอ้เนี่ยครับฮอกวอตส์อะฮอกวอตส์เลเจซี่อะเสียงคุ้นมากเลย
เกิดขึ้น
คือ
เฮ้ยผู้เล่นใหม่ทั้งนั้นเลย
แก๊งใหม่เหรอ
ไม่
มาที่ไหนอะ
คนที่พูดของ MK Queen นะครับ
นี่ไง
คนเมื่อกี้
โอนิกอะโอนิกอะเขาเป็นไอ้นี่ก่อนหน้าเป็นโอนิกเป็นดูไบเลดี้
โอ้ยรอด
ชื่อแก๊งอะไรนะครับสีขาวอะ
M9 เจอกับพี่ไฟว่ะ
ถ้าชื่อแก๊งตอนนี้เท่าที่ผมรู้นะน่าจะเป็นโอนิกครับแต่ว่าก่อนที่จะมาเป็นโอนิกเป็นดูไบเลดี้ครับ
โอ้ยเย้ดูไบเลดี้แบบ มาจากเขาเพิ่งมาเหรอครับทำไมไม่เคยเห็นเลย
ใช่ครับน่าจะมาทัวร์ครับน่าจะมาทัวร์
อุ้ยมาปุ๊บเขาใส่เลยเหรอ
เดี๋ยวเขาน่าจะยังแล้วก็
น่าจะขึ้นแล้วก็ตีเลย
อุ้ย แสดงว่าเขามีของอยู่แล้วปะใช่ไหม
ของสวัสดิการน่าจะเยอะอยู่ปะ
อุ้ยบ้าจ้า
ส่วนหนึ่งน่าจะมีพวกสวัสดิการอาวุธด้วยนะ
เฮียโจ๊กชอบไหมครับผู้หญิงตีกันเฮียโจ๊กชอบไหม
สภาต่อ
อยู่สภา
เขาเดือดกันจังเลยพี่เหมือนคนแบบมีแผลกันมาก่อน
สวยสวย
เขาตีกันแย่งพี่โจ๊กไงเมื่อกี้
MK Queen เปิดโล่
เอ้ยจริงนะตีกันแย่งพี่โจ๊กอ่ะ
ตีกันแย่งพี่โจ๊ก
จริงจริง
เขาไม่ใช้สบู่ฟองฟอดเขาเลยหัวร้อนแล้วมาตีกัน
แย่งกันซื้อสบู่ไอ้เหี้ยกูสุดจะช็อกว่ะ
แย่งกันซื้อสบู่ไอ้เหี้ยของ
ใช่ครับเขาเมื่อกี้เขากดมาร้อยกว่าบ้านแล้วเขาก็กดยกเลิกเพื่ออะไรไม่รู้
เอ้าโอ้โหเสียจัดเสียจัด
ขายดีจังเลยครับ คุณบิ๊กโจ๊กครับ
เมื่อกี้ไปไม่ทันเมื่อกี้กลับพูดกลางตรงไม่ต้องแย่งกันซื้อสบู่ฟองฟอดนะครับ
ได้หมด
แล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหมครับพี่หนูเฮียโจ๊กแม่งมาอยู่ใน LK แล้วผมแกล้งยับเลยอะเมื่อวานผมก็แกล้ง เมื่อวานผมก็แกล้งวันนี้ผมก็จะแกล้งอีกอะ ถ้าอยู่ KOD อาจจะแกล้งไม่ได้นะ แต่พอมาอยู่ LK ผมแกล้งแม่งละ
100 ใบ
เฮียโจ๊กอะ
200 ใบ
เฮ้ยเดี๋ยว
เพื่อนพี่โจ๊กดูเขาแย่งพี่กันดิ
ใช่โอ้โหจริงครับนิดนึงขอโทษฮะ
ขอโทษซะด้วย ขอโทษซะด้วย จริงที่เขาตีกันเพราะแย่งสบู่ฟองฟอดครับจริง
เหมือนจะมาคุยเองอ่ะ
ตำรวจอุ้มแก๊งไม่ได้
เดือดเลยว่ะเดือดจัดเลยเมื่อกี้เนี่ยตีกันไอ้นี่นะตีกันแย่งกันกดสบู่พีเจฟองฟอดนะเมื่อกี้
ไปนั่งงานใหญ่งานใหญ่
น่าจะผิดฝั่งครับเพื่อน
งานใหญ่
กลับมาก่อนนะเพื่อน
ตะกร้าเหลือน้อยแล้วแบบ
เม่อแล้วจะเม่อ
อันนี้ใครอ่ะลุงเหรอ
มีใครสั่งสบู่ฟองฟอดทันไหมครับ
ใช่ตะกร้าเหลือน้อยแล้วก็แย่งกันนะผมต้องขอโทษด้วย
ใช้ดีใช้ง่ายครับสิวขึ้นง่ายเหมือนกันครับ
เดี๋ยวจะลงสต็อกหน้าให้
คนรีวิวลืมเลยครับคุณบิ๊กโจ๊ก
ตอนใช้ได้จริงวันนั้นแบบนั่งกับเพื่อนสบู่ตกลื่นจัดเลยตอนผมเปียว
ใช่เหรอครับเฮียโจ๊กโซเอเหรอครับพี่หนูยังไม่เคยเจอเลย
3 ปีแล้วค่ะเขาจะเป็นพรีเซนเตอร์บ้างไหม
มาแล้วเงียบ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 ให้มันไอ้นี่ก่อนให้เขาคุย
สบู่ฟองฟอด
พวกกรณีตอนนี้อยู่เยอะอะขอแก๊งละ5 คนได้ไหมที่เหลือออกไปก่อนได้ไหมคะเพราะว่าสภามันมองไม่เห็นตัวของผู้เล่นคุย story อ่ะ
โอ้ยผมต้องอยู่นะผม stream ใครไม่ stream ไปเลย ผม stream
ครับตรงนี้ขอแก๊งละ5 คนได้ไหมคะ
ผม stream
ตรงนี้นะ
พอดีเลยเรา5 คน
พอดีเลย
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 เคดีพอดีค่ะ
ผม stream ผมจะดู คนดูอยากดู
เขาไม่ยอมออกอ่ะพี่มันเยอะ
คนที่เนียนๆแล้วส่งไปเลยพี่ก๊อฟ
พี่ก๊อฟได้ส่งมาเป็น
ผมเป็นตำรวจเหมือนกันครับผมส้มดำ
เราอย่ายืนใกล้กันนะครับพี่ก๊อฟเรายืนใกล้กัน
เราเป็นตำรวจครับ
ขยับหน่อยนะครับขยับหน่อยนะครับ
นั่งฟังรอนะครับนั่งกินข้าวไปด้วย นั่งกินข้าวไป
พี่ก๊อฟ
ที่เหลือไปดูตีเมา
เออที่เหลือไปดู
ถ้าคนถ้าเกิน5พี่ขอคนละ500นะพี่ส่งเลยที
โอ้โห
เฮ้ย
พี่ก๊อฟของ lk ไม่นับผมนะผมพี่เลี้ยงคนอีก
5 คนเอามา5 คนกันละ5 คน
เกลดีหนึ่ง
เอาสวยสู้หนึ่ง
สู้หนึ่ง
ครบ
นับต่อ พี่ต้องอยู่นะในหัวพี่200เลยรอดูตอนนี้
ผมต้องอยู่ครับ
พี่ต้องอยู่
ยืนกระจุกไว้
คนติดกล้องไว้ก็
อยู่ดี5ครบโอเคโอเค1 2 3 4 5
ฟังฟอนนะครับไม่ต้องแย่งกันซื้อ
สองครับพี่ก๊อฟ
ครบ2โอเคครบ
ถ้าสบู่หมดก็ยังเหลือน้ำหอมนะครับกดกันได้
ไหนอ่ะ
โอเค
ไม่ใช่แบบนี้ใครจ้า
โอ้ครบครับพี่ครับโอ้
มาดิมาดิ
ไอ้หัวเหลืองเกิน
อย่าพี่ผมมาก่อนใครเขาเนี่ย
มึงก็ไปไล่คนอื่นออกสิ
เออเดี๋ยวผมไล่ให้เดี๋ยวพี่คุยเลยเดี๋ยวผมจัดการเอง
ชีวิตตอนนี้งงมากเลยให้เขาเปิดประตูไปได้ปะ
โอนิกไม่เกี่ยวกัน
ตอนนี้ไปไหนไม่ได้เลย
โอ้
ว่าเป็นงั้น
ใครเรียกอ่ะ
กูคงไม่ใช่ทางอ่ะน่าจะอายุไม่น่าถึง
ที่นี่ที่
ใครต้องเล่าก่อนอ่ะ
ฝั่งนู้นมาครบยังคะเมื่อกี้
น่าจะยังค่ะแต่ถ้าไม่ให้เสียเวลาก็คุยเลยก็ได้นะคะ
ไม่ทำไมเขาหอมเด้งจังวะ
เล่าก่อนแล้วก็ได้นำมาพร้อมกว่า
ก็จริงๆหนูใช้ชีวิตตามภาษา MKQ ปกติอะค่ะก็มีคนโพสต์ถึง ก็เลยไปแค่นั้นเอง เขาบอกเขามาเที่ยว แต่ดูเหมือนมาเที่ยวแล้วไม่ได้เอามาแต่ตัวด้วยสิ เอาปากดีๆมาด้วยหนูก็เลยรู้สึกว่า
ยังไม่ชอบผู้หญิงด่ากันว่ะ
แต่เขาผู้หญิงหมดเลยนี่อันนี้มาในนามอะไรคะเนี่ย แจนเลดี้หรือเปล่าอ๋อ
ใช่อาจจะไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่
ผมชอบผู้หญิงตีกันมาคนดูต้องใส่กัน
อาจจะอยู่แค่
แบบแซะๆการแซะนี่ผมบอกเลยนะผู้ชายมันแซะไม่ได้นะแบบ
เดี๋ยวก็คงได้รู้จักอะค่ะหลังจาก
ต้องเป็นผู้หญิงอย่างเดียวนะถึงจะแซะ
ก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน
แล้วที่มาคุยตรงนี้คืออะไรครับขอรายละเอียด
ก็คุยกันไว้เมื่อกี้ล่าสุดก็คือจะเล่นลี่กันนะคะพี่ก๊อฟ
อ๋ออันนี้
เล่นได้ไหมครับพี่ก๊อฟ
ยินยอมทั้งคู่เล่นได้อยู่แล้วครับไม่มีปัญหา ถ้าไม่ยินยอมก็ต้องมานั่งสาวเราเรื่องปกติ
ฝั่งONYXมีกี่คนนะคะ
ก็สัก20
20ใช่ไหม
25 26แบบนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะพอๆกันแต่เดี๋ยว ก็คือ เราเอาสักประมาณนั้นใช่ไหม
เอาคนเท่าเลยเขามาเท่าไหร่เราไป
พี่ขอ พี่ขอเลขชัดเจนได้ไหมครับพอดีต้องจัดการขั้นตอนให้มันไม่มีใครมามั่วนั้นขอตัวเลขชัดเจนว่าเท่าไหร่ ฝั่ง
25ก็ได้ค่ะ
อ่ะฝั่งนี้25นะครับนั้นเดี๋ยว MKQ ส่งรายชื่อให้พี่25คนเล่นวันไหนดีครับ
29ค่ะ
วันที่29
29เหรอคะ
สิ้นเดือนนี้ครับ
29เลยเหรอใช่
นานจังวะ
สะดวกไหม
29เลยเหรอ
ได้ค่ะได้
โอ้นานจัด
กี่ใบดีครับคุยไว้ก่อนเลยจะไม่ต้องคุยวันงานครับวันงานจะได้เล่นเลย
ขอเป็นแบบ วันเดียวแบบนี้ได้ไหมคะแบบว่านัดเวลาเล่นจบใช่ไม่กำหนดใบ
อ๋อวันเดียวเล่นเป็นหนึ่งรีใช่ไหมครับแบบว่าเริ่มทุ่มหนึ่งจบตีสอง feel นั้น
ได้ประมาณนั้นค่ะ
เอ็มคิวว่าไงครับ
เหมือนกันค่ะเหมือนกันได้แบบนั้นเลยค่ะ
โอ้ย
โอเคครับนั้น
แล้วอันนี้คือสลับสล็อตนู่นนี่นั่นได้คุยกันได้เนาะหรือว่าจะมีติดอะไรไหมคะ
ก็สลับสล็อตได้หมดเลยครับแล้วก็ อันนี้เราเอาอีกไม่แน่ใจว่าจะหาคนแบบ น้องๆสะดวกถึง25ไหมอาจจะต้องหาคนในเมืองแบบนี้ค่ะ ขอหาคนในเมืองมาจอยด้วยนะคะ
ได้ค่ะได้
เอาแบบนี้ก็ได้ครับถ้าเล่น29วันที่28พี่ขอ confirm รายชื่อ ได้ไหมครับถ้างั้นจะได้ไม่มั่ว หรือเราจะเสร็จก่อนหน้านั้นก็ยิ่งดี
กินข้าวครับคุณดู
ส่งให้ใครคะ
เดี๋ยวส่งให้กีวีก็ได้ครับเดี๋ยวพี่
ไฮส่ง
โอเคได้
พูดเรารวมถึง MKQ ด้วยนะครับ25ตัวจริงแล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวพี่จะให้ไปถอดเสื้อง
งเหมือนกันนะครับของยังไม่มีหรือเปล่า
พี่ส่งให้กีวีเลยนะ
ได้ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเอางี้ก็ได้ครับพี่เอางี้ดีกว่าสรุปง่าย28สักทุ่มครึ่ง เอาไม่เอาทุ่มครึ่งเอา สองทุ่มครึ่งก็ได้ครับ28 สองทุ่มครึ่งเจอหน้าสภาอีกทีนึง confirm เอาให้ชัวร์อีกทีนึงโอเคไหมจะได้แบบไม่มานั่ง รอเกอร์กันเล่นไม่เล่นอะไรยังไงเดี๋ยว28มา confirm อีกทีนึงหน้าสภา
ต้องมาหมดไหมคะหรือแค่
ไม่ต้องก็ได้ครับเอาเขาโอ้หัวมาพอ
ได้ค่ะได้
โอเคครับใน28 สองทุ่มครึ่งมา confirm อีกทีนึงอันนี้ถือว่ารับเรื่องขึ้นเรื่องไว้แล้วตามนี้ครับ
ได้ค่ะ
โอเคครับ
หวังว่าจะได้ลอง กับคนที่บอกว่าเก่งนะคะ
ได้ลองอยู่แล้วเหรอคะ
ได้แน่นอนอ่ะ
ค่ะไว้เจอกันค่ะ
ไว้เจอกันค่ะ
ไว้เจอกันค่ะ
ได้เลยค่ะ
ได้เจออยู่แล้วเหรอคะ
ระวังร้อนนะคะอยู่
นั่งสบาย
ร้อนตั้งแต่อยู่นู่นแล้วครับ
ร้อนวันนี้อะค่ะ
ร้อนนะคะ
อยากโดนอ่ะ
หมูเชียนห้ามหน่อยดิหมู
นี่ร้อนแล้วเหรอ
เดือดจัด
ร้อนแล้วเหรอ
ก็น่าจะยัง
น่าจะยังนะอันเนี้ย
อาจจะยัง